มาดูนะครับ มาดูอาการของพัดลมฮาตาริเครื่องนี้นะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะนะฮะหนักอยู่พอสมควรนะ โอ้นะ ก็แก๊กเลยนะฮะ เนี่ยตัวชุดลูกปืนเห็นไหม ถ้ามองดูดีๆจะเห็นตัวชุดลูกปืนหมุนไปพร้อมกับแกนเลยนะ แล้วก็นะครับ โยกด้วยนะ โยกด้วยปกติมันจะโยกไม่ได้นะฮะ อันนี้ตัวบูทไม่ได้สึกนะครับตัวบูทไม่ได้สึกแต่ว่า มันฝืดจนมาติดกับแกนนะครับ มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่ง เนี่ยจุดเนี้ย ใช่ไหม โอ้นะครับ แตกเลยนะเนื่องด้วยความร้อนนะครับความร้อนพอใช้ไปนานๆมันร้อนแล้วทีนี้พลาสติกพวกนี้ก็จะกรอบนะครับ นะโอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาซ่อมแบบบ้านๆนะครับทีละจุดทีละจุดนะครับเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับว่าซ่อมยังไงนะครับ ส่วนที่หนึ่งที่ผมจะซ่อมคือเป็นตัวจุดนี้นะครับ เนี่ย จุดนี้ นะ ผมจะซ่อมโดยวิธีการใช้ไฟลมนะครับ โดยวิธีการใช้ไฟลม โอเคนะ มาดูนะว่า จะซ่อมลักษณะยังไงได้ผลดีแค่ไหนนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงนี้มันแตกนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็รอให้เย็นนะให้พลาสติกมันเย็นให้มัน เกาะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เกาะเป็นเนื้อเดียวกัน ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่ามันจะหลุดนะครับเดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อน ตอนนี้ก็ปล่อยให้เย็นเลยนะครับ ก็ วิธีการซ่อมอย่างนี้ก็เป็นวิธีการซ่อมแบบบ้านๆนะครับ ดูมันดูไม่สวยงามแต่แข็งแรงนะครับ แต่แข็งแรงนะครับ เหมือนเราซื้อมาใหม่นะครับ ก็แนวลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ในกรณีที่เรา ซ่อมให้กับลูกค้าที่เขาต้องการแบบนะครับ ประหยัดหน่อยนะครับ แนวลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเราก็มา ซ่อมที่จุดนี้นะครับ ก็ทำการถอดออกมาเลย อันนี้นะครับผมก็ ถอดออกมาทั้งยวงเลยนะฮะ คือ น้ำมันมันแห้งนะครับ ไม่มีน้ำมันนะฮะแห้งเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็เราก็มาเริ่มดำเนินการซ่อมกันเลย ข้างหลังไม่เป็นไรนะ ข้างหลังไม่ติดนะครับ ติดตัวข้างหน้านะครับ ไม่ตัวกดตัวนี้มันไม่มีแรงกดแล้วนะครับ มันไม่มีแรงกดบูทแล้ว นะ มันไม่มีแรงกดบูทแล้วมันก็พอมันฝืดแล้วมันติดก็มันก็ไปตามแกนเลย มันฝืดจัดจนนะครับ จนกัดกร่อน บูทเป็นร่องลึกนะฮะ พูดถึง ถ้าว่าเราไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ พูดถึง เรา เปลี่ยนอีกด้านหนึ่งนะครับ คือมันเกิดการเสียดสีกับตรงชุดนี้นะครับ เสียดสีมากๆคือมันโยกใช่ไหมมันโยกมากๆไอ้ตัวเหล็กตัวนี้มันก็จะกิน นะครับ มันก็จะกินตัวบูทตัวนี้ แต่ถ้าหากว่าเราจะนำมาใช้เหมือนเดิมคือ เราก็แค่กลับด้านแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวบูทตัวนี้มันก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ ก่อนที่เราจะทำการนะครับทำการขัดแกนนะครับ คือเรามาเรียนรู้กัน แล้วก็มาทำความเข้าใจกันนะครับ ในสิ่งที่ ผมพูดในวันนี้อาจจะขัดใจช่างนะครับอาจจะขัดใจช่างบางท่านนะครับ ก็คือสาเหตุที่ช่างเขา แนะนำว่าให้เปลี่ยนแกนนะครับ ให้เปลี่ยนแกน คือผมจะบอกถึงสาเหตุนะครับ ในกรณีที่แกนมันสึกนะครับ ในกรณีที่แกนมันสึกหรือว่าเป็นรอยนะครับ สาเหตุที่ให้เปลี่ยนคือ ในระหว่างที่บูทนะครับ ตัวบูทตัวเนี้ย ตัวบูชตัวนี้มันเข้าไปนะครับ มันเข้าไปใช่ไหมฮะ แล้วทีนี้ ในระหว่างตอนช่วงที่แกนมันทำงานนะฮะ แกนมันทำงานและ สมมติว่าแกนนี้เกิดรอยล่องลึกใช่ไหมฮะ รอยล่องลึก ปัญหาคือในระหว่างพัดลมทำงานเนี่ยมันจะดึงพวกฝุ่นพวกอะไรนะครับ ดึงพวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ยมาเกาะภายในแกนนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวน้ำมันเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นตัวดีเลยเป็นตัวที่ ทำการ ยึดหรือจับเกาะพวกฝุ่นได้เป็นอย่างดีนะฮะ ถ้าหากว่าเราไม่เปลี่ยนตรงจุดนี้ปุ๊บเนี่ย หรือว่าเราทำความสะอาดไม่ดีหรือเราขัดไม่ดีเนี่ย มันจะเกิดการสะสมของฝุ่นนะครับ เกิดการสะสมของฝุ่น และทีนี้ใช้ไปได้ไม่นานก็จะกลับมาฝืดอีกนะครับ และทีนี้มาดูเทคนิค ถ้าไม่อยากให้กลับมาฝืดอีกนะครับอยากจะจบงานให้ลูกค้าเลยนะ ผมก็ทำให้ดูหลายคลิปแต่ก็ไม่ค่อยให้ดูแบบเต็มที่นะเพราะว่า บางทีบางคนก็ต้องการแบบ ดูแบบรวดเร็วนะครับแบบต้องการ ดูแบบเร็วๆนะว่าซ่อมยังไงทำยังไงนะขออธิบายหน่อยนะขอน้ำหน่อยนะ แล้วก็ชุบน้ำมันหน่อยนะแล้วก็ขัดตรงจุดแกนนะ ถ้าเรามีตัวชุดเนี่ยสว่านเนี่ยจะดีมากนะ เพราะว่ามันจะขัดได้ละเอียดมากนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราขัดดีๆนะมันจะเรียบเลยนะมันจะเรียบนะครับโอกาสที่ฝุ่นจะเข้ามาเกาะภายในตัวแกนตรงจุดรอยของแกน นะครับ มันก็จะน้อยนะครับโอกาสที่จะกลับมาฝืดอีกเนี่ย เป็นไปได้ยากนะครับ ถ้าหากว่าใช้เทคนิคอย่างที่ผมบอกนะครับ ด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้เทคนิคนะครับในการขัดเนี่ย คือสำคัญมากเลยคือการนะครับ การที่เรานำตัวบูทเนี่ย ตัวบูทที่เราจะนำกลับมาใช้เหมือนเดิมเนี่ย นะครับ นำมาขัดด้วยนะครับ แล้วทีนี้ บูทที่เราคิดว่าจะใช้ได้หรือว่าใช้ไม่ได้เนี่ย ให้เราสังเกตนะครับ แล้วลองโยกดู นะครับ ว่าบูทนี่มันคลอนไหมนะครับ ถ้าบูทนะครับโยกแล้วคลอนนะครับคลอนแคนแบบ โคนแคนหรือว่ามีช่องว่างมากเกินไปเนี่ย ไม่ต้องใช้นะครับให้เปลี่ยนเลยนะครับ บูชลักษณะนี้คือ สามารถใช้ได้อยู่นะครับ และทีนี้ ในการขัด เราต้องนำบูชนะครับสมมุติว่า ไอตัวนี้เป็นตัวบูชตัวที่ใช้ทางด้านหน้านะครับ เราก็เอามาขัดทางด้านหน้านะ ขัดตรงนี้นะ ตัวด้านหลังเราก็มาขัดทางด้านหลังนะครับ พอเราขัดแกนได้แล้วนะฮะแกนขัดใหม่เงาวับเลยนะครับ คือผมจะเน้นย้ำมากคือเรื่องของความสะอาดนะครับ พวก โอ้กระเด็นกระดอนไปหมดละ พวกชุดแหวนนะครับ พวกหาพวกชุดแหวนก็หายไปไหน นะครับ พวกแหวนพวกนี้ ผมจะเน้นย้ำเรื่องความสะอาดมากนะครับ บางคนทำแบบมักง่ายนะครับ ถอดออกมาแล้ว บางคนนะผมไม่ได้ว่าใครนะ <laughs> อย่าด่ามาผมนะอย่าเลิกติดตามผมนะ พอ นะครับดึงออกมาแล้วคือไม่ยอมเช็ดนะครับคือต้องเช็ดทุกอย่างเลยนะให้สะอาดที่สุดนะครับเท่าที่เราจะทำความสะอาดได้นะครับ มันจะช่วย แก้อาการแกนฝืดนะครับ ได้แบบยาวๆเลยนะ หาพ่อบ้านแม่บ้านหรือว่า เพื่อนช่างพี่ช่างท่านใดนะ รู้เทคนิคนี้ก็ ลองนำไปใช้ดูนะครับ มาดูวิธีการใส่นะครับตัวชุดกดบูทตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวบูทตัวเก่า แล้วก็ตัวแหวนกดบูทตัวนี้นะครับ3ตัวนี้นะครับ เทคนิคในการใส่นะครับ อันนี้เป็นตัวชุดสำลีซับน้ำมันนะครับที่ผม ชุบน้ำมันไว้แล้วนะครับ ที่ ชุบน้ำมันไว้แล้วคือนะครับ ถ้าเราชุบน้ำมันไว้แล้วเนี่ย คือตัวสำลีตัวนี้มันจะอุ้มน้ำมันได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ บางทีที่ผมเอามาบางทีผมเอาน้ำมันมาหยอดเลยเนี่ย บางทีตัวสำลีตัวนี้มันชุบน้ำมันได้ไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็อายุการใช้งานมันก็จะสั้นลงนะครับเนื่องจากว่ามันอุ้มน้ำมันได้ไม่เต็มที่แต่ถ้าหากว่าเราใส่น้ำมันเยอะเกินไปนะครับพอมันเกิดความร้อนโดยรอบนะครับโดยรอบตัวแกนและตัวบูทนะครับ น้ำมันมันก็จะส่วนเกินก็จะไหลลงมานะครับไหลลงมานะครับสำหรับพัดลม ที่เป็นตัวชุดกระโหลกเนียมนะครับส่วนมากจะไหลออกมาแล้วก็ อาจจะไหลเยิ้มนะครับไหลเยิ้มแล้วก็ทะลุแกนตรงนี้ลงไปข้างล่างเลยนะครับจากที่เจอมานะครับ อันนี้เป็นบูทตัวเดิมนะครับตัวเก่าที่ ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยน แต่การใส่นี่คือตรงจุดที่เป็นร่องตรงเนี้ย ผมจะไม่คว่ำลงนะครับปกติตอนนั้นมันคว่ำลงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันแกนมันฝืดมันเกิดการสั่นนะครับการสั่นแล้วมันไปคูดกับคอเลยทำให้เกิดร่องลึกแนวลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ผมจะทำการหงายขึ้นแนวลักษณะอย่างนี้นะครับ หงายขึ้นจะไม่เปลี่ยนนะครับ นะครับอาจจะไม่ถูกใจ ช่างในหลายๆคนนะครับ ที่ผมทำแนวลักษณะอย่างนี้นะก็ท้วงติงมาได้นะครับ ยินดีรับฟัง นะครับ แล้วทีนี้ไอ้ตัวแหวนตัวเนี้ย เราก็จะงัดขึ้น มานิดนึงนะครับ เราไม่ต้องงัดขึ้นมาเยอะถ้าเรางัดขึ้นมาเยอะเนี่ย มันจะเกิดแรงบีบกดที่มากจนเกินไปและทีนี้พอเกิดแรงบีบกดที่มากเกินไปเนี่ย ในระหว่างตอนที่เราประกอบเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวบูทนะ มันให้ตัวยากนะมันจะทำให้ตัวบูทนะให้ตัวยากนะครับให้ตัวยากนะครับแล้วเวลาตอนเราหมุนใช่ไหมเวลาเราหมุนปุ๊บทำไมเรารู้สึกว่ามันทำไมมันหมุนไม่ค่อยฟรีไม่ค่อยคล่องครับ เนื่องจากมันเกิดการบีบอัดตัวนี้มากจนเกินไปนะครับ มันก็เลย การหมุนมันก็เลยไม่ค่อยจะคล่องตัวนะครับเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ตัวแหวนตัวเนี้ย ผมจะไม่งัดออกมาให้ตรงนะครับ ผมจะงัดออกมานิดหน่อยแล้วผมก็จะไม่ดัดแปลงนะฮะ ผมจะไม่ดัดแปลงผมจะให้มันอยู่เดิมๆมันในแนวลักษณะนี้แหละ นะครับเพราะว่าเวลาใส่เข้าไปเนี่ย มันจะได้แน่นในตัวของมันเองเพราะว่าผมจะไม่ใช้เครื่องมือพิเศษในการ นะครับในการบีบอัดเข้าไปนะครับ นะ ฮะ เห็นไหมมันจะเข้าไปโดยอัตโนมัติเลยนะ แล้วทีนี้มาดูวิธีการใส่นะครับ ใส่ยังไงนะครับ ไขควงนะครับ แย่เข้าไปในร่องเนี่ยเห็นไหมมันจะมีร่องด้านหลังเนี่ย แย่เข้าไปแล้วก็บีบลงมาอย่างเงี้ยแย่เข้าไปบีบลงมาอย่างเงี้ยทำสลับกันนะครับ1 2 3 4แนวลักษณะอย่างนี้นะครับ แนวมุมทะแยงนะครับ แย่ลงไปนะครับ ไขควงที่มันพอดีหน่อยนะเบนๆพอดีหน่อยไม่ต้องถ้าใหญ่มากมันจะไม่มีแรงบีบอัดนะครับ นะครับ เพื่อที่จะกดให้ ตัวบูทมันแน่นที่สุดนะครับตัวกดบูทเนี่ยมันแน่นนะครับ มุมองศาเวลาจับไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ นี่นะ งัดบีบเข้ามานะครับ งัดเซเข้าไปบีบเข้ามานะครับ งัดเซเข้าไป ตอนที่เรางัดแซะเข้าไปเนี่ย คือ นะครับ ตัวซากุไรมันจะเป็นตัวดันนี้นะครับ มันจะเป็นตัวดันตัวนี้ลงมานะครับ และมันก็จะช่วยงัดที่ระยะมันไม่ถึงเนี่ย มันจะงัด ให้ตัวกิ๊บเนี่ย มันขึ้นมาอีกนะครับ ซากุไรผมมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับปลายมันหักนะครับ นะครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับพอทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ค้อนนะ ค้อนตอกเข้าไปเลย ตอนเคาะระวังนะมันจะไปโดนขดลวดนะระวัง นะครับ ทีนี้ครับ นะครับ แน่นเลยนะฮะเห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้ตัวกดบูทก็แน่นได้นะครับถ้าเรารู้เทคนิคนะครับ เรารู้เทคนิคแล้วก็ สิ่งสำคัญในการใส่เข้าไปเนี่ย ไอ้ตัวบูทตัวนี้เราต้องรักษาให้มันอยู่ในกรอบนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดตอนเราใส่เนี่ยไอ้ตัวกดตัวเนี้ย มันดันอยู่นะครับเวลาใส่มันจะใส่ยากนะครับเราต้องคอยมาดูนะครับเวลามันใส่เข้าไปแล้วมันติดนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันอาจจะพลิกอาจจะหงายอาจจะ ล้นขึ้นมาก็ได้นะครับมันไม่ลงเบ้านะครับ เทอร์โมฟิว นะครับ จะขาดหรือว่าไม่ขาดก็แล้วแต่คือต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ผมเคยมีบทเรียนมาแล้วนะครับคือเคยซ่อมให้ลูกค้านะครับ แล้วทีนี้ไม่เปลี่ยนเทอร์โมฟิวให้ลูกค้านะครับ ปรากฏว่าใช้ได้2วันนะครับแกนฝืดในลักษณะนี้แหละ ใช้ได้2วันหรือ3วัน เปิดไม่ติดนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่านะครับมันเกิดความร้อนสะสมภายในตัวชุดเทอร์โมฟิวแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราประมาทนะครับเราเป็นช่างใหม่เราประมาทเราไม่เปลี่ยนนะครับเราไม่เปลี่ยนอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกฮาตาริของมันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่เปลี่ยนปรากฏว่า ขาดนะครับ ขาดนะครับต้องมาแกะทำงานรอบ2นะครับ เสียเวลานะครับเสียเวลานะครับทำครั้งเดียวให้จบไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนนะครับตัวชุดเทอร์โมฟิวใหม่นะครับ ต่อมา แนวลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็ ใช้เชือกมัดไว้นะครับเชือกมัดไว้นะทีนี้แล้วก็ใช้เทปดำนะครับรองนะครับ คือ โอกาสที่ตัว เทปดำเนี้ยนะครับ จะหลอมละลายจนทำให้ตัวชุด นะครับตัวชุดขดลวดเนี่ยมีปัญหาเนี่ย เป็นไปได้ยากมากนะครับ <coughs> เป็นไปได้ยากมากเพราะว่าผมทดลองดูแล้วผมทดลองเผาไฟดูแล้วคือเป็นไปได้ยากมากที่มันจะ ทำให้ตัวชุดขดลวดเสียหายผมก็เลยคิดว่ามันสามารถใช้ได้นะครับ ผมว่าคลิปนี้ผมทำให้นะครับเพื่อนช่างหรือว่า นะครับ FC ผมด่าแน่นอนนะครับทำแนวลักษณะอย่างนี้นะ เป็นคอนเทนต์นะครับ แต่ผมทำแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ แกะออกมาก็ยังดูดีแทบทุกเครื่องนะครับ มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบว่า พอใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บนี่คือมันแทบจะไม่มี ระยะรุนเลยนะ มีอยู่นิดเดียวนะครับ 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 คือเจอมาบ่อยนะครับสำหรับ พัดลมนะครับ สำหรับพัดลมรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ระยะรุนมันไม่มีเลยเนี่ย คือปัญหาที่จะตามมาก็คือ ปัญหาที่จะตามมาก็คือ อาการแกนฝืดจะเกิดขึ้นได้เร็วมากเลยนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีการขยับของตัวชุด แกนนะครับ เดินหน้าถอยหลังคือมันไม่มีเลยนะครับ ถ้าแน่นแน่นในลักษณะนี้ คือไม่ดีเท่าไหร่นะครับ คือเราต้องให้มันมีระยะรุนนิดนึงนะครับ เพื่อในตอนที่พัดลมมันทำงาน มันมีการเสียดสีนะครับ พอมันมีการเสียดสีมันจะเกิดการ ขยับของตัวชุดน้ำมัน และเกิดการขยับของพวกเศษฝุ่นต่างๆนะครับ อันนี้มันก็จะช่วยในการลดอาการแกนฝืดได้อีกนิดหนึ่งนะครับ ได้ประมาณสัก 20-30% นะครับ โอเค ก็ต้องแก้ไขตรงนี้นะครับ ให้มันมีการรุนนิดนึง ผมอาจจะทำการเอาตัวชุดแหวนออกอย่างละ1ตัวนะครับ อาจจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ จัดนะครับ จัดระยะใหม่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเห็นไหม เห็นไหมมีการให้ตัวได้นะครับ ตอนทดลองเราต้องยกหัวขึ้นหน่อยเพราะว่ามันจะส่ายนะครับ โอเคนะฮะ คือที่เรา ดูการส่ายนี่คือเราต้องเช็คพวกเฟืองสายให้เขาด้วยนะครับ ว่ามันปกติไหมนะครับ ถ้าปกติเราก็ต้องแจ้งเข้าไปว่าเฟืองสายไม่ปกตินะครับ ต้องเปลี่ยนหรือจะเปลี่ยนไหมอะไรไหมนะครับ โอเคนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ